วันนี้นะครับผมจะแต่งชุดสไปเดอร์แมนนะฮะไปแกล้งแม่ทุกคนนะคือแม่ผมกำลังขายหมาล่าอยู่ทุกคนผมจะไปทำท่าเป็นเสื้อทุกคนก่อนที่ผมจะเปิดหน้ากากแล้วก็เห็นว่าเป็นผมอ่ะทุกคนโอเคเราไปดูกันนะฮะว่าแม่ของผมเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงนะฮะเมื่อเห็นว่าสไปเดอร์แมนคนดังกล่าวนั่นเป็นลูกชายของเขาเอง <laughs> โอเคไปกันครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่หน้ากากก่อนนะมองยากนิดนึงนะ เจ็บอ่ะ เจ็บ
สไปเดอร์แมน
ตอนนี้นะฮะผมใกล้มาถึงร้านหมาล่านะฮะทุกคนผมต้องถอดรองเท้านะถ้าผมใส่เนี่ยแม่ผมน่าจะจำได้นะฮะก็ต้องเดินไปแบบเนี้ยทุกคนโอเคมา
Keluarlah.
ถ้าสไปเดอร์แมน
Keluarlah. Mana siap sejuk lah.
ใส่จานแล้ว หนุ่มสไปเดอร์แมนงานอยู่แบบมันเนอะเฮ้ย ฮะ โจนหนูสไปเดอร์แมน ไปเหรอสไปเดอร์แมนไปเหรอ
Keluarlah, bangunlah.
ไปเหรอ
Mami jadi pizza lah bangun.
เฮ้ย ไปเหรอไปเหรอ เฮ้ย สไปเดอร์แมน เฮ้ย สไปเดอร์แมน เฮ้ย
Ha.
เอาไหมนี่ กูเองกูเอง
<laughs>
กิโลนั่นสไปเดอร์แมน
เอาอะไรครับแม่ เอ๊ะ ทำไมไม่ทำอ่ะ อ้าว
ไหนสั่งก็ไม่มีเงินจ่ายสไปเดอร์แมนมาจากไหนหลานร้องแล้ว
<laughs> น้องร้องนะ พี่เองน้องผมกลัวทุกคน <laughs> มาตากล้องมา โอ้
อย่ากลัวสไปเดอร์แมน
ปอสู้เองปอสู้เอง
ปอซู
อ่ะไปกับตัวมิงไปกับตัวมิงไป
จับหรอก
อ้าวไม่อยากไป <laughs> แม่ทำไมแม่ไม่ขายให้สไปเดอร์แมนอ่ะ
เมื่อสั่งก็ไม่ให้ตังค์ไง
<laughs> เมื่อกี้แม่กำลังปิ้งย่างเลยผมบอกว่าไม่เอาไม่เอาแล้วผมก็วิ่งหนีไป <laughs> แม่ก็เลยงงคลิปนี้นะฮะก็สั้นๆนะฮะเป็นคลิปแกล้งแม่เฉยๆนะฮะสีหน้าแม่เมื่อกี้ตอนเปิดมาเป็นหน้าผมอะ <laughs> หน้าแกแบบ <laughs> ลูกกูเองนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายอ้าวอย่าลืมมาอุดหนุนหม่าล่าร้านผมนะฮะที่สามแยกอัตตานีเดี๋ยวให้ดู นี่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 เห็นปะนี่คือสามแยกอัตตันทุกคนนี่เห็นปะแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีร้านหม่าล่านะฮะของผมเองนะฮะของครอบครัวผมก็มาอุดหนุนกันได้ครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย